เบาหวาน ความดัน ไขมัน คอเลสเตอรอล ทานยาแล้วไม่หาย ติดตามชมเขาทานอะไรกันที่เห็นผล
จ้าสาธุจ้าแม่ชีสุภเลิศธัญนันท์สุทธิยากร อาอยู่วัดป่าศรีมหาโพธิ์ ได้ทานถั่วน้ำมันดาวอินคาจากคุณเอกพารวย ซึ่งตอนแรกเนี่ยเป็นน้ำเหลืองเป็นน้ำเหลืองแล้วก็ปวดเมื่อยตามร่างกายสภาพร่างกายก็ขึ้นเป็นตุ่มเป็นเป็นพองๆขึ้นมาพอทาน น้ำมันถั่วดาวอินคาตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ย อาการที่เป็นอยู่เนี่ยมันก็ยุบยุบยุบแล้วก็อาการปวดเมื่อยร่างกายต่างๆที่ที่ปวดตามแข้งตามขาตามหลังเนี่ยมันก็จะเบาแล้วก็ มันก็จะผ่อนไม่ปวดเหมือนเหมือนที่เคยเป็นมาแล้วก็ทานทุกวันทุกวันเช้าสองเม็ดแล้วก็ก่อนนอนสองเม็ดเนี่ย รู้สึกว่าพอทานเข้าไปแล้วเนี่ยสภาพร่างกายจากที่เป็นอยู่ที่มีอาการน้ำเหลืองที่ พอมันมีอาการปุ๊บเนี่ยมันจะมีการอาการมึนมึนขึ้นมาแล้วก็ชาทั้งตัวแล้วก็จะคันพอได้ทานปุ๊บเนี่ยอาการคันก็ มันก็จะ หายหายคันแล้วก็อาการมึนหัวแล้วก็ชาหัวเนี่ยมันก็จะเบาบางเบาบางไปเรื่อยๆจนณปัจจุบันเนี้ยที่ทานอยู่เนี่ยเช้าและเย็นเนี่ยอย่างละสองเม็ดอยู่เนี่ยอาการก็ปกติไม่มึนหัวไม่ปวดหัวแล้วก็ความจำที่ ที่เกิดจากอาอาการของน้ำเหลืองเนี่ยก็ดีขึ้น ความจำก็ดีขึ้นสมองที่ที่มันปวดอยู่ตลอดเวลาก็ดีขึ้นก็จนณถึงณปัจจุบันเนี้ยอาการเหล่านี้ที่เคยปวดอยู่อ่ะก็เป็นปกติไม่ปวดไม่อะไร แล้วก็ อาการหลายๆอย่างที่เป็นอยู่อย่างเช่นความดันต่างๆที่เคยไปเช็คว่ามีความดันสูงอยู่ ก็พอไปเช็คอีกรอบหนึ่งผลปรากฏว่าไม่มีแล้ว นะคะไขมันไขมันที่เคยไปเช็คว่าก็พอมีพอประมาณก็ไปเช็คดูก็ปกติไม่มี ก็เบาหวานเป็นนิดหน่อยผลปรากฏว่าพอไปเช็คแล้วเบาหวานไม่ขึ้นเบาหวานก็ปกติ ก็เลยว่าอ๋อพอมาทานถั่วน้ำมันดาวอินคาแล้วก็โอเค ได้รับการตอบรับจากร่างกายได้ดีมากๆตอนนี้ร่างกายก็โอเคสมบูรณ์อาการคันอาการน้ำเหลืองต่อมน้ำเหลืองต่างๆก็โอเคดีมากๆก็ฝากถึงบุคคลที่เป็นอย่างที่แม่ชีเป็นเนาะ ไม่ว่าใครก็ตามแต่เนาะ ที่เป็นเนี่ยอยากให้ทานถั่วน้ำมันดาวอินคาเนาะแล้วท่านก็จะรู้ว่าพอทานเข้าไปแล้วเนี่ยอาการเหล่านี้ที่แม่ชีเล่าให้ฟังเนี่ย จะดีถ้าไม่ทานเองถ้าไม่ทดลองเอง จะไม่รู้เลยว่าอาการที่แม่ชีเป็นที่แม่ชีกินเนี่ย จะได้รับการตอบรับของร่างกายได้ดีถึงขนาดนี้จากน้ำมันถั่วดาวอินคาจากที่คุณเป็นเอกได้แนะนำเนี่ยสุดยอดของผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ร่างกายยอมรับใน ในฐานะร่างกายที่อ่อนแอแล้วสภาพที่ไม่ดีมาก่อนและตอนนี้ก็โอเคสมบูรณ์แล้วค่ะ
ดูแลสุขภาพตัวคุณและคนที่คุณรักเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้